สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ประกอบ โมเดลเครื่องยนต์กระบอกสูบตัวนี้นะครับ รวมไปถึงการทำ Motion Analysis ใน Creo นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะสร้าง part เป็นไฟล์ Assembly อันใหม่นะครับ ผมก็ตั้งชื่อเป็น Assembly นะครับ แล้วผมก็เลือก Template ในการทำงานของผมนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะสร้าง ตัวโมเดล ส่วนประกอบของ Piston ก่อนนะครับ ผมก็ จะดึง ตัวโมเดล Piston เข้ามานะครับ อันแรกผมก็จะให้ วางที่จุด default นะครับ ก็คือจุด origin ของ ไฟล์นี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำ ตัวพินเข้ามาประกอบนะครับ ผมก็เลือกคลิกตรงนี้นะครับ assemble แล้วก็เลือก piston pin เข้ามานะครับ พอนำเข้าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาประกอบ โดยการเลือกคลิกผิว2ผิว ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเลือกประกอบให้เราอย่างอัตโนมัตินะครับ ว่าเป็นการประกอบแบบรวมศูนย์ จากนั้นนะครับเราก็มาสร้าง constraint เพิ่มนะครับ มาที่ placement แล้วก็เลือก new set นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกให้มันประกอบ แบบ plane ก็ได้นะครับ ทีนี้พอประกอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น ว่าเป็น fully constrained นะครับ เราก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะนำยางเข้ามาประกอบนะครับ ที่บริเวณร่อง3ร่องตรงนี้นะครับ ผมก็ทำเหมือนกันครับ ก็เลือกไฟล์ที่ผมต้องการนะครับ พอนำเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ ทำเหมือนเดิมครับ คลิกผิว2ผิวที่ผมต้องการจะให้มัน ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นก็ต่อมาก็เลือก constraint เพิ่มครับ ก็คือการ หน้าผิวนะครับ ต่อมานะ constraint สุดท้ายผมก็ เลือกให้เป็นแบบ angle offset นะครับ เพื่อที่จะ control การหมุนของมันนะครับ ผมก็เลือกที่ผิว2ผิวนี้นะครับ อันนี้ผมให้เป็น0นะครับ ตรงนี้มันก็จะเมทประกอบกันเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะนำยาง อีกเส้นหนึ่งเข้ามานะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมครับ พอนำเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็ เลือกผิว2ผิวนะครับ ที่ต้องการจะประกอบนะครับ จากนั้นก็เลือก ผิวด้านล่างนะครับ ให้มันมาประกอบกับผิวหน้าผิวนะครับ ต่อมานะผมก็จะสร้างเป็น constraint เพิ่มนะครับ เป็น angle offset นะครับ ผมก็เลือก placement แล้วก็ ตรง constraint type เนี่ยครับ ก็มาเลือกตรง เลือกให้เป็น angle offset นะครับ จากนั้นก็เลือกผิว2ผิวที่เราจะให้มันทำมุมกันนะครับ ผมให้เป็น30นะครับ ตรงนี้มันก็จะ ทำมุมกัน30นะครับ สุดท้ายนะผมก็จะนำ ยางอีกเส้นหนึ่งเข้ามานะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้นะผมจะให้เป็น60นะครับ ผมก็ปรับค่าตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นPiston Assembly ที่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เซฟ นะครับ แล้วก็ปิดไป ทีนี้ผมก็จะมาสร้างประกอบเครื่องยนต์ Crankshaft Assembly นะครับ ผมก็เลือก สร้าง part ใหม่นะครับ ไฟล์ Assembly อันใหม่ ผมก็ new นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Assembly นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาสร้าง plane อ้างอิงสำหรับการประกอบก่อนนะครับ ผมก็เลือก plane นี้นะครับแล้วก็คลิกคำสั่ง plane ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมี plane อีกอันหนึ่งเข้ามานะครับเราสามารถปรับระยะได้ตามที่เราต้องการนะครับ และผมจะสร้าง pattern ของ plane ที่ plane อันใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยนะครับผมก็คลิก plane นี้นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง pattern นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน pattern type ให้เป็น direction นะครับ จากนั้นก็เลือกทิศนะครับ ที่ผมอยากให้มี6อันนะครับ ส่วนระยะผมก็ จะตั้งให้มันเป็น 89.3 นะครับ นี้ plane อ้างอิงก็จะถูกสร้างมาสำเร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใช้ plane นี้ในการ ประกอบงานนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะสร้างแกนอ้างอิงด้วยนะครับผมก็เลือกคำสั่ง axis ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก plane 2 plane ที่ตัดกันนะครับอันนี้เป็นอันแรก ต่อมานะครับผมก็จะ ทำอีกแนวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำการ pattern แกนตัวนี้นะครับ อันนี้มันก็จะเลือกให้เราเป็น reference นะครับเป็น ทำ pattern ตาม plane ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ พอสร้างแกนกับ plane อ้างอิงเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะนำเข้าโมเดล นำโมเดลเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว crankshaft ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็นำเข้ามาแล้ว ทีนี้นะครับ constraint แรกผมก็จะ เลือกให้มันประกอบแบบ pin นะครับเนื่องจากว่า ผมจะต้อง ผมอยากจะทำการประกอบไปด้วยแล้วก็สร้าง mechanism ให้กับมันไปด้วยนะครับ ผมก็เลือกคำสั่ง pin นะครับ จากนั้นผมก็เลือก แกนอ้างอิง ทั้งสองแกนนะครับ ต่อมานะครับก็เลือกผิว2ผิว ที่จะให้มัน เอามาวางนะครับ ก็เป็น2จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกลับทิศได้นะครับ ให้มันอยู่ตามเพลนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ กลับทิศตรงนี้นะครับ ต่อมานะผมก็จะนำกระบอกสูบที่ผม ได้สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ นำเข้ามาประกอบ ก็เป็นอันนี้นะครับ constraint แรกนะผมก็จะเลือกตรง mechanism ของมันนะครับให้เป็นแบบ slider นะครับ ผมก็เลือก slider แล้วจากนั้นผมก็เลือก แกนอ้างอิงทั้งสองแกนนะครับ จากนั้นก็ เป็นสำหรับ rotation นะครับ ผมก็เลือก2 plane นี้นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาว่า connection definition complete นะครับก็กดโอเค ก็จะเห็นได้ว่า เราเคลื่อน piston ตัวนี้ได้ในทิศ แนวแกน y เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ทีนี้เราก็ต้องทำประกอบตัว piston ตรงนี้5ครั้งนะครับตาม plane อ้างอิงที่สร้างขึ้นมา แต่เราไม่จำเป็นต้องทำซ้ำอย่างนั้นครับเราก็มาเลือก ตรงตัว piston assembly ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ ใช้คำสั่ง repeat ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด Ctrl ค้างนะครับแล้วก็เลือก ตำแหน่งอ้างอิงนะครับทั้งสองตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราก็กด add นะครับ และทีเนี้ยเราก็มาคลิกตรงบริเวณ อ้างอิงที่เหลือนะครับ ที่เราจะนำตัว piston ตรงนี้เข้ามาประกอบ ตรงนี้ก็จะเป็น ก็คลิกแกนแล้วก็คลิก plane ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการประกอบให้เราอัตโนมัติ เป็นการนำ copy แล้วก็มา paste นะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็กดโอเคออกมา ต่อมานะผมก็จะนำ ตัว connection rod นะครับเข้ามาประกอบ ก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก connection rod assembly นะครับมันก็จะนำเข้ามาให้เรา จากนั้นเนี่ยครับ ผมก็จะสร้าง mechanism ของตัว connection rod นะครับ อันแรกผมก็จะให้เป็น pin นะครับ เนื่องจากว่าผมจะให้มัน fix ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ให้มันหมุนได้ รอบแกนนี้นะครับ ผมก็เลือกผิว2ผิวนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะให้เลือก แนวที่จะให้ตัว connection rod เนี่ยมันเคลื่อนได้นะครับผมก็เลือก เป็นนี้นะครับ เป็น ข้างในอันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ เพิ่มคำสั่งเพิ่ม constraint นะครับก็เลือก new set นะครับ และผมก็จะนำตัว วงกลมรูด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาประกอบกับตัว crankshaft นะครับผมก็จะเลือกเป็นให้เป็น connection แบบ cylinder นะครับ ตรงนี้มันก็จะ ทำการประกอบให้เราอย่างสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกัน connection definition complete ก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะทำแบบเดิมนะครับก็คือใช้คำสั่ง repeat นะครับก็คลิกขวานะครับ จากนั้นก็เลือก repeat นะครับ พอเลือก repeat เสร็จปุ๊บนะครับก็ทำคล้ายๆเดิมนะครับก็คือ คลิก control นะครับกด control นะครับแล้วก็ เลือก แกนอ้างอิงอันเดิมนะครับ จากนั้นก็กด add นะครับ ทีนี้ก็เลือก surface อ้างอิงที่ เหมือนกับ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว ทรงกระบอกด้านในนะครับแล้วก็ เพนตรงนี้นะครับ กด Ctrl ค้างด้วยนะครับ จากนั้นก็ตรง crankshaft ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมาประกอบให้เราแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมครับ เลือก Surface อ้างอิงนะครับที่เหมือนกับ Surface แรกนะครับ นี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะทำMotion Analysis นะครับ ผมก็จะมาที่ Application นะครับแล้วก็เลือก Mechanism ตรงนี้นะครับ ต่อมานะผมก็จะมาเลือก part ที่จะให้มันเป็นตัวขับเคลื่อนระบบ Mechanism นี้นะครับผมก็มาที่ Servo Motor ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เลือก ตัวแกนตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น โมเดล crankshaft นะครับ จากนั้นผมก็มาปรับ พารามิเตอร์ตรงนี้นะครับว่าผมอยากจะดูค่าไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผม สนใจค่าความเร็วเชิงมุมนะครับ จากนั้นผมก็เซตค่านะครับ ให้เป็น 45 นะครับ แล้วก็ให้มัน เคลื่อนที่แบบคงที่นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาสร้าง analysis นะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น motion 1 นะครับ ส่วนประเภทผมก็จะให้เป็น kinematic นะครับ ระยะเวลาผมก็ให้เป็น 12 นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะดูผลลัพธ์ผมก็มาเซต ค่าตรงนี้นะครับว่าอยากจะดู ตรงบริเวณไหนนะครับ ผมเลือก add ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกmechanism ที่เราต้องการนะครับ เป็น3ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็มารัน analysis motion 1 ก่อนนะครับ ก็คลิกขวานะครับ ก็จะเห็นธงสีขวาธงสีเขียวขึ้นมานะครับ ก็กด ไป ตรงนี้กลไกมันก็จะเคลื่อนที่ให้เราเห็นแล้วนะครับ จากนั้นก็มาที่ measure เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คลิก control ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก ตัวแปร3ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก motion นะครับ จากนั้นถ้าเราอยากจะดูกราฟเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาเป็นกราฟให้เรา นี่ก็จะเป็นการ สร้างเครื่องยนต์ พิสตันนะครับ โดยใช้ Creo นะครับ รวมไปถึงการทำ Motion Analysis นะครับ ก็ ขอขอบคุณผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ